สวัสดีค่ะ ส.วสุธรฟาร์มนะคะ คลิปนี้ จะพาท่านผู้ชมมาชมอายุไก่ ในวันที่ 21 นะคะของการเลี้ยงนะคะ ซึ่งสูตรอาหารของเราก็จะเป็นสูตรแรกอยู่นะคะ พรุ่งนี้นะคะเป็นไก่ 22 วันก็จะเป็นสูตรของไก่โตนะคะสำหรับ อาหารของเราก็มี 2 สูตรนะคะ วันนี้เราจะมาทำการชั่งไก่กันดูนะคะว่าเฉลี่ยแล้วไก่ของเราเนี่ย มีน้ำหนักประมาณกี่กิโลกรัมคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ สุ่มนะคะสุ่มแต่ละตัว เพื่อจะชั่งว่ารอบนี้น้ำหนักไก่ของเราได้มาตรฐานของการเลี้ยงในวันที่ 21 เพื่อเฉลี่ยกับครอบแรกนะคะ ว่าเราสามารถทำน้ำหนักไก่ ให้มี การเจริญเติบโตที่ได้มาตรฐานของฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการชั่งไก่ ดูถัวเฉลี่ยกันนะคะ เรามาติดตามกันเลยนะคะ
1.2 กิโล 1 กิโล 8
น้ำหนักไก่รอบนี้ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งถือว่าได้ขนาด เหมาะสมนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า จะนำสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังได้ติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ